สวัสดีครับ วันนี้กับผม ND ชื่อปวรนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวที่เก่ามากๆเลยครับ ก็คือเฟยหงนักรบครับ ถ้าถามว่ามันเก่าขนาดไหนก็มากเลยครับ ให้เราเลื่อนไปในสมุดสะสมครับ มันจะเป็นประวัติตามตัวที่มานะครับ เรียงลำดับ นี่ครับ เริ่มมาก็จะเป็นพวก1ดาว4ดาวพวกนี้ใช่ไหมล่ะครับ เฟยหงเป็นเหมือนคนละคล้ายๆกับโคลาโบที่เข้ามาเป็นช่วงแรกๆนะครับ ตอนนี้เปิดหาไม่ได้แล้วครับ เหมือนกับซัก แต่ว่าซักผมเผลอขายไปตอนนั้นทำอะไรสักอย่างนะไม่แน่ใจแล้วมันก็หายไปเลย เฟยหง นี่ครับ ผมตอนนั้นเปิดได้เป็น6ดาวโกเฟยหงครับ ซึ่งในส่วนเฟยหงนั้นเป็นตัวที่7ดาว ไม่มีธาตุนะครับ เป็นสายไหวพริบนะครับ ซึ่ง damage จะอยู่ที่ 53,925 นะครับ แล้วก็เลือดอยู่ที่ 348,843 นะครับ แล้วก็เฟยหงเป็นตัวที่ ค่อนข้างจะดีในยุคนั้นนะครับ ถ้ายุคนั้นใครไม่มีติดทีมคือไม่ได้นะครับ ซึ่งในส่วนของ skill มันตัวที่ skill แปลกมากเลยครับ คือทำ damage 30%ลงในพื้นที่ แล้วก็โจมตีกระเด็นถอยหลังครับ ความแปลกของเฟยหงนะครับ คือ damage skill เบากว่าการโจมตีธรรมดาครับ แต่ยุคเริ่มต้นนั้นถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับ เห็น damage เบาๆเห็น damage เบาๆแบบนี้ไม่ธรรมดานะครับ เราจะไปรีวิวกันที่ด่านดาวเคราะห์สีเหลืองเนี่ยครับ จะไหวไหม น่าจะไม่ไหวครับ แต่ว่าเราจะรีวิวพวก skill นะครับ ก็ในส่วนของเฟยหงนะครับ นี่คืออัน skill ของมันครับ จะเป็นแทงดาบลงมาเป็นคลื่นโจมตีครับทำกระเด็นครับ แล้วก็การตีธรรมดาจะเป็นการฟันดาบลงมามีแอนิเมชันคือตัวยุคเก่าๆเอฟเฟกต์ค่อนข้างจะสวยนะครับ เอลซ่ามาทำไมโอ้โห แล้วก็ในส่วนของ skill ก็อย่างที่เห็นครับ มันจะกระเด็นผลัก เป็นตัวที่เอาไว้กระเด็นผลักอัดป้อมไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ skill ถือว่าค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ แต่ด้วยความที่ตัวมันเก่าก็เลย ไม่มีคนเล่นครับ แล้วก็เป็น7ดาวด้วยครับ นี่ครับอย่างที่เห็นเลยครับ ก็จะมีการโจมตีเป็นฟันธรรมดา กับเป็นท่าโยนดาบขึ้นไปแล้วก็แทงลงมา แล้วก็จะมีคลื่นโจมตีนะครับ ถือว่าเป็นท่าที่ค่อนข้างเท่เลยนะครับ เป็นตัวที่เท่มากเลยครับสำหรับผมคือผมชอบมากเลยครับสำหรับตัวนี้ ก็เดี๋ยวลองรีวิวอีกรอบหนึ่งสักด่านที่มันไม่สูงมากแล้วกันครับ เอาเป็นด่านเมฟิสโตแล้วกันครับ ให้เฟยหงไปช่วยเซลลี่ครับ ยุคนั้นนะครับ คือเฟยหงเป็นตัวที่ผลักกระเด็นคือโหดมากเลยครับ มีติดทีมตำนานครับ นี่เป็นการฟันธรรมดาครับ นี่คือการตีธรรมดาก็เท่แล้วครับ เป็นชาร์จคลื่นมาฟันด้วยครับ มันเท่เกินไปครับ อันนี้เป็นท่าครับ ยิงเป็นคลื่นขดๆ ล้มนะครับ ทำผัก นี่ครับ ตัวมันค่อนข้างจะเท่เลยครับ เป็นยิงคลื่นฟันลงมาฉับ ถือว่าแรงมากเลยนะครับสำหรับยุคนั้น คือ damage มันเบา แต่ว่าข้อดีของมันคือมันมีผลักกระเด็นนะครับ มันพาทีมเล่นนะครับ ด้วยการผลักกระเด็นกระเด็นกระเด็นไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้ตัวอื่นๆในยุคนั้นนะครับ ยกตัวอย่างผมมีเหลือบ้างไหมเนี่ย ก็ตอนนั้นตัวที่เป็นดีๆ ก็ใช้เฟยหงนะครับ ผลักผลักผลักไป แล้วก็ตัวยุคแรกๆเลย8ดาวตัวแรกๆก็ผมไม่เหลือ ก็ตอนนั้นก็ประมาณว่าใช้เฟยหงนะครับ มันก็จะผลักกระเด็นไปแล้วก็ใช้พวกเอ็ดเวิร์ดอะไรแบบนี้ครับ เป็นตัวรุ่นแรกๆครับ ใช้พวก7ดาวรุ่นแรกๆหรือ8ดาวทำทีมนะครับ อย่างเช่นใช้ดาวน้ำแข็งนี่ก็มีคนใช้ครับช่วงนั้น แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเราจะรีวิวลินแล้วกันครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง ND ชื่อปวรด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม